อันนี้คืออะไรคะ อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไร นี่คืออะไร
ปู
เออ ปู เก่งมาก นี่ล่ะ คืออะไร อ่านแล้วเร็วๆ บอกแม่แล้ว กุ้งไง
กุ้ง
เออ นี่คืออะไร
หอย
เอ้ย yes นี่คืออะไร
หนอน
หอย
หนอนเจ้าหญิง
อ๋อ ไม่ใช่เจ้าหญิง นี่คืออะไร
หนอนเจ้าหญิง
นี่คืออะไร สีอะไร ปลาสีอะไร
สี
สีอะไร
เขียว
โอเค สีอะไร
สีฟ้า
โอ เก่ง สีอะไร
แดง
อ๋อ นี่ล่ะ
สีม่วง
โอ้ เก่ง ท่านผู้ชม อันนี้ล่ะ
สีส้ม
สีส้ม ปลาอะไร เขาเรียกปลาอะไร ปลาทอง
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 เหนา
ปลากัด
ปลากัด
โอเค นี่นี่
สีฟ้า
ปลาไหล
ปลาไหล
ดาวทะเล
เต่าทะเล สีส้ม
โอเค อันนี้อะไร
สี
สีอะไร
สี
สีก็สี เอา คืออะไรล่ะ มันคืออะไรล่ะ มันคือตัวอะไร
ฉลาม
โอเค เก่งมาก อันนี้คือปลาโลมา
ปลาโลลา
โลมา
โลลา
โล
โล
มา
มา
โอเค วาฬ
วาฬ
ม้าน้ำ
น้ำ น้ำ
ม้า
ม้า
น้ำ
น้ำ
โอเค พูดชัดๆ ลูก อ่ะ นี่คืออะไร
นกกา
นกกา โอ้ เก่ง เก่ง เก่งค่ะ สีอะไร นกกาสีอะไร นก
สีดำ
สีดำ เออ เก่งมาก อันนี้คืออะไร
ไก่
ไก่สีอะไร
สี
สีอะไร
สี
สีแดงเหรอ ไม่ใช่
สีแดง
สีแดงหรือสีอะไรไม่รู้ เป็ด
เป็ด
เป็ดสีอะไร
สีขาว
เออ เป็ดสีขาว เก่งมาก นก
นก
นกสีส้ม ใช่ไหม สีอะไรไม่รู้ แม่ก็ไม่รู้ อันนี้นกอะไร
นกแก้ว
นกแก้วสีอะไร
สีแดง
สีแดง โอ้ เก่งค่ะ อันนี้เขาเรียกห่าน
ห่าน
ห่านสีอะไร
สีขาว
สีขาว เก่งมากค่ะ อันนี้คือค้างคาว
สี
สีอะไรคะ
สีดำ
สีดำ ค้างคาว
ค้างคาว
อันนี้หนอน
หนอน
หนอนสีอะไร
สีเขียว
หนอนสีเขียว เก่งมาก อันนี้ยุง
ยุง
ยุงสีอะไรคะ สีอะไรลูก สีดำ เออ มันกัดนะ มันกัด อันนี้คือ แมลง
นอแดน
แมงวัน
เวนมัน
แมงวันสีเขียวแก่ สีเขียวแก่แมงวันนะ
นี่
อันนี้แมงมุมลูก
แมงมุม
สีน้ำตาล อ้าว อ้าว อันนี้ผัก
ผัก
ผักชี
ผักชี
ผักกาด
ผักกาด
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
คะน้า
คะน้า
แตงกวา
แตงกวา
ข่า
ข่า
พริก
พริก
บวบ
บวบ
มะเขือ
มะเขือ
มะนาว
มะนาว
ชะอม
ชะอม
เออ เก่งค่ะ ผลไม้ เงาะ
เงาะ
สีอะไร เงาะสีอะไร
เงาะ
เงาะสีอะไรคะนี่ นี่คือสีอะไร
นี่
นี่สีอะไร สีแดง
สีแดง
นี่อะไร
กล้วย
กล้วย สีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง กล้วย ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไร บานาน่า ใช่ไหม
ลิง
บานาน่าก็คือลิง ลิง ลิงคือมังกี้ มังกี้ก็กินบานาน่า บานาน่า อ่ะ แม่ก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ ลำไย
ลำไย
ลำ
ลำ
ไย
ไย
โอเค ชมพู่
ชมพู่
สีอะไรคะ สีอะไร
ฟู
สีแดง
สีแดง
น้อยหน่า
น้อยหน่า
สีเขียว แตงโม
แตงโม
สีแดง ส้มโอ
ส้มโอ
ลางสาด
ลางสาด
<laughs> ลางสาด ไม่ต้องอ่านกับแม่ก็ได้ลูก มะละกอ
มะละกอ
บักหุ่ง
บักหุ่ง
ตำแซ่บ
ตำแซ่บ
กินแล้วก็แซ่บ
กินแล้วแซ่บ
แซ่บแฮง
แซ่บแฮง
แซ่บหลาย
สีไหน
อีแม่เอ๋ย
ตอนนี้เอ๋ย
แม่เอ๋ย
No.
No. <laughs> โอเค แม่แกล้งกันมา มะขาม
มะขาม
มะม่วง
มะม่วง
มะพร้าว
มะพร้าว
สีเขียว อ้าว เปิดอีก อ้าว ทีนี้มาเรียนรู้กับใบไม้นะ เขาเรียกใบ
ใบ
สีเขียว
สีเขียว
ต้นไม้
ต้นไม้
สีเขียว
สีเขียว
ต้นสน
ต้นสน
สีเขียว
สีเขียว
ดอกไม้ ดอกไม้
สีเขียว
ดอกไม้สีแดง สีเขียว สีเหลือง อันนี้ดอกบัว อันนี้บัวลูก
สีชมพู
สีชมพู เก่งมากค่ะ อันนี้จำปี
อันนี้จำตาลี
จำ
จำ
ปี
ปี
ดอก
ดอก
จำ
จำ
ปี
ปี
โอเค หอม
หอม
มะลิ
มะลิ
สีขาว
สีขาว
กุหลาบ
กุหลาบ
สีแดง
สีแดง
ดอกพุด
ดอกพุด
เออ เก่งมาก เฟื่องฟ้า
สีฟ้า
สีชมพู
สีชมพู
ชบา
ชบา
สีเหลือง
เหลือง
ดอกเข็ม
ดอกเข็ม
สีแดง
สีแดง
พ่ออย่ากวน อย่ากวน
ไม่ ลูกพ่อเก่ง พ่อ
อ้าว อันนี้คือ นา
นา
ป่า
ป่า
คู
คู
ภูเขา
มานา
มานา เกาะ
น้ำ
น้ำทะเลเป็นเกาะ
คือภูเขามานา
มานานี่ มานาเล่นน้ำเหรอคะ โอเค เพิ่นวาดไว้พี่น้อง
หุย กัด
อันนี้ทะเล
กินเนื้อ
อันนี้มา เอาที่มันเรียนรู้ง่ายๆ ที่เราใช้นี่ นี่ เอารถบัดนี้ อันนี้รถกระบะ
กระบะ มานา
มานา รถไฟ
มานา
เออ มานา รถไฟ
มานา
เออ มานานั่งอยู่ในบนรถไฟ พูดกับแม่ก่อน เดี๋ยว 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 นี่ รถไฟ
รถไฟ
รถยนต์
รถยนต์ มานา
มานา เออ รถตำรวจ
รถตำรวจ
รถพยาบาล
รถพยาบาล ตายแล้ว
เออ รถพยาบาลตายแล้ว <laughs> โอเค
ตายแล้ว
รถถัง นี่รถถัง
รถถัง
รถถัง มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ มานา
มานานั่งมอเตอร์ไซค์ โอเค จักรยาน
มานา
มานานั่งมอเตอร์ไซค์ จักรยาน จักรยานเอาไว้ปั่นออกกำลังกาย รู้เปล่า จรวด
จรวด มานา
มานาขี่อีกแล้วเนาะ เรือ
เรือ มานา
เรือใบ
มานา
มานา โอ้ มานาขี่ทุกเลย อันนี้เครื่องบิน โอ้ มานาก็ขี่อีก เบิ่งนะพี่น้อง
เครื่องบิน
เครื่องบิน มานา มานา โอเค เก่งมาก
No.
ไหน อ๋อ เรือใบ มานา โอเค เออ เก่ง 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 อ่ะ เปิด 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 เอาอีก เอาอีก อ้าว อันนี้มาเรียนรู้สี อันนี้สีอะไร สีอะไรคะ
สี
สีอะไร
สี
สีดำ ให้แม่พูด สีดำ เออ มานา อู้เนาะ สีเทา
มานา
เออ มาเอา เอา อันนี้ นี่ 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 ดูนี่ ดูนี่ นับเลขก่อนนี่ เลขอะไรนี่
2 3 4 5 6 7 8 9 10
ศูนย์ นี่ศูนย์ลูก นับเลข นับใหม่ นับใหม่ นับให้แม่ใหม่อ่ะ
เขมอ
เออ บวก อันนี้เลขบวก ลบ
ลบ
ดาว
ดาว
ถูก
ถูก
ผิด
ผิด
กากบาทนี่เขาเรียกผิด
No.
ผู้ชาย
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 ผู้หญิงคือมานา
ผู้หญิง
เสียง
เสียง
วงกลม
วงกลม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อันนี้มือ
นั่นน่ะมือ
มือขวา
มือขวา
มือซ้าย
มือซ้าย
ใน
ใน
ในอะไรเนี่ย ไก่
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 เอา มามึงเอ้ย บัดนี้ เอา บอก นอก
นอก
บน
บน
เหนือ
เหนือ
ใต้
ใต้
ลง
ลง
ขึ้น
ขึ้น
ตก
ตก
โอเค ไทย
ไทย
หิน
หิน
ยา
ยา
เงิน
เงิน
เล็ก
เล็ก
ใหญ่
ใหญ่
ผีหลอก
ผีหลอก หุยหุย
เออ หุยหุย ผีหลอก เร็ว
เร็ว
ช้า
วิ่ง เออ วิ่ง
อ่ะ วิ่ง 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 โอเค โอเค เออ แต่นะ วิ่ง วิ่ง อันนี้คืออะไร ฮะ
ไฟกิน
เออ ไฟ ยาว
กิน
ยาว สั้น เอาโกย ไหนดูซิ ดูซิ โอ้ หมดแล้วเหรอ ภาษาไทย ปาก
ปาก
ปาก เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ไง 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 อ่ะ เอาตัวนี้ก่อน โบ
โบ
หวี
หวี
กิ๊บ
กิ๊บ
หมวก
หมวก
เสื้อ
นี่
เสื้อ เสื้อ
กด กด
เสื้อกันหนาว กระดุม
กระดุม
กระโปรง
กระโปรง
กระเป๋า
กระเป๋า
กางเกง เข็มกลัด รองเท้า อ้าว นี่กิน
กิน
ดื่ม
เงิน
เล่น
เล่น
ฟัง
ฟัง
นั่ง
นั่ง
เดิน
เดิน
เขียน
เขียน
อ่าน
อ่าน
ตัด
ตัด
กระโดด
กระโดด
ร้อง
ร้อง
ว่าย
ว่าย
โอเค อ้าว ดี
ดี
เศร้า
เศร้า
กลัว
กลัว
ยิ้ม
ยิ้ม
ปวด
ปวด
โมโห
โมโห
ร้อน
ร้อน
หนาว
หนาว
หัวเราะ
หัวเราะ
งง
งง
ป่วย
ป่วย
ร้องไห้
ร้องไห้
แงแงแง ร้องไห้ โอเค ครู
ครู
หมอ
หมอ
พระ
ไม่ใช่กินยา
กินยา โอเค คุณหมอเนี่ย ช่าง
ช่าง
ทหาร
ทหาร
ตำรวจ
ตำรวจ
พ่อครัว
ตำรวจ
ตำรวจ เออ เขาจะจับใส่ตรงนี้ โอเค แม่เข้าใจละ พ่อครัว นักเรียนนี่ นักเรียน นักเรียนใส่ชุดนักเรียนเห็นไหมคะ พยาบาลคนสวย พยาบาลคนสวยนี่ ลิเก แม่ค้า เจ็บ ชาวนา
ชาวนา
อ้าว อันนี้อ่ะ เรียนรู้อีก ตู้
ตู้มะนา
ตู้มะนา โอเค เตียง เตียงมะนา โต๊ะ
โต๊ะ
เก้าอี้ เก้าอี้
นั่งลง
นั่งลงเก้าอี้ เออ นาฬิกา
นาฬิกา
โทรศัพท์
โทรศัพท์
โทรทัศน์
ฮัลโหล
ฮัลโหล
คุณหมอ
คุณหมอ ฮัลโหล ป้าลุง
ป้าลุง
ป้าลุงจ๋า
มะนา
ตู้เย็น
มะนา
มะนา มะนาอยู่ในตู้เย็น อ้าว พี่น้องเอ้ย
มะนา
โอ่ง
มะนา
หนอน
มะนา
ผ้าห่ม
มะนา
มะนา นี่เพิ่น อันเข้ามา มะนา มะนา พี่น้องเพิ่นวาดรูปเด้อ มะนาตกน้ำนี่ เห็นบ่ นี่คือมะนา นี่เพิ่นวาดไว้เบิด เพิ่นเฮ็ดสัญลักษณ์ เอา บัดนี้มาเรียนรู้นี่อีก เร็วๆ บันได
บันได
ประตู
มะนา
เออ มะนาอยู่ในประตูอีกแล้วเว้ย หน้าต่าง
มะนาน
หน้า
หน้า
ต่าง
ต่าง
เออ ห้อง
ห้อง
บ้าน
บ้าน
ร้าน
ร้าน
วัด
วัด
ตลาด
ตลาด
โรงเรียน
โรงเรียน
โรงพยาบาล
มะนาตายแล้ว
มะนาตายแล้ว มะนายังไม่ตายลูก เว้าไปสุทีป สวนสัตว์ สวนสนุก เนี่ย
สนุก
สนุก ของเล่น
ของเล่น
นกหวีด
นกหวีด
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
เอาตุ๊กตา นิทาน สมุด
สมุด
หนังสือ
ระบายสี
ระบายสี ใช่ หนังสือ
หนังเสือ
หนังสี <laughs> หนังสือลูก ไม่ใช่หนังเสือ <laughs> เออ ดินสอ
ดินสอ
ปากกา
ปากกา
กรรไกร
กรรไกร
สีน้ำ
สีน้ำ
สีเทียน เกม
เกม
เออ เก่งมาก นี่คือ จาน
จาน
ชาม อันนี้เรียนรู้ละ อ่ะ นี่ก็เรียนรู้แล้วนี่ อ่ะ อันนี้คืออะไร
แกะ
แกะ แพะ
แพะ
นี่อะไร อ้าว ไม่รู้เหรอ ตัวอะไร วัว
วัว
อ้าว ลืมมาหน้านี่เนาะ เออ อันนี้คืออะไร
เสือ
เออ อันนี้ล่ะ
กวาง
เออ อันนี้ล่ะ
ม้า
เออ นี่
ลิง
เออ
แมว
เออ
ช้าง
เออ
แตนน้อย
เออ
หมู
เออ
หมี
โอเค อ่ะ คงสงสัยจบเพียงแค่นี้ท่านผู้ชม อ้าว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย พี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค